สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Dark World นะครับวันนี้เราก็จะมีเกม Fairy Tail นี้เช่นเคยนะครับEP นี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับ ก็มีลักซัสมานะ เป็นตัวละครใหม่นะครับ ก็เข้ามาในหน้าต่างของตัวสุ่มนะ ก็เป็นมาคารอฟนะครับ ตอนนี้ที่เริ่มไปนานแล้ว แล้วก็มีนี้ที่เป็นลักซัสนะ ลองดูโมเดลนั่น นี่ครับ เหมือนไม่สายโจมตีนะ มันจะใช้หมัดนี่ครับ ลักซัสก็จะใช้พลังสายฟ้านะโอ้ โคตรอย่างเท่เป็นระดับ SSR นะครับ ซึ่งผมตัวสุ่มไม่มีนะ มันยังไม่พอ แต่ว่า มันมีดันให้เราลองเล่นนะครับ คล้ายๆคลิปก่อนนะก็ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ลองไปดูได้นะครับ อยู่ในช่องนะ โอเค ตอนนี้เราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับไป Start Challenge นะ อันนี้ก็จะเป็นพวก skill ต่างๆนะ ก็ลองมาอ่านดูกันได้นะ แต่ตอนนี้ไม่เอาเล่นเลยแล้วกันนะ โอเค คุมเองนะ skill 1เฮ้ย โอ้ต่อยโคตรแรงอ่ะวิ่งเร็วด้วยนะ เฮ้ยโอ้โหปลาสอนนะครับเหมือนติด stun ด้วยนะเมื่อกี้ นี่คืออะไรอ่ะ โอ้ ลมหายใจเฮ้ย อันนี้เป็นหลานของมาคารอฟนะครับ นี่แหละโคตรเท่ มันจะเป็น guild master ด้วยนะ ก็คล้ายๆเหมือนจะเป็น guild master นะประมาณนั้นแต่ในเรื่องอันนี้ต้องไปดูทีนะโอเคมาต่อเลยเราก็เล่นแบบยาวๆไปอาจจะกระตุกสักหน่อยนะครับไอ้โอ้โห มันติด stun อะคือดีมากเลย ถ้าได้ตัวนี้มาก็ เข้าด้านต่างๆได้ดีเนี่ย ดูดิ เนี่ยแล้วดูการต่อยของมันอะโอ้โหอย่างเท่ โชว์ stun คือ skill นี้อย่างเดียวนะ นี่ อันนี้ก็ได้ชิ้นส่วนมานะครับ เราก็เล่นไป ด่านละ5นะ โอเคป่ะ ulti ไปเลยนั่นนี่ ของวงไม่กว้างเท่าไหร่นะครับเป็นเฉพาะหมู่นะ ซึ่งมันก็ต้องเก็บให้ได้4ดาวนะถึงจะปลดล็อก skill ulti นะ ก็ต้องสุ่มให้ได้นั่นแหละ โอเค ลากไปต่อย อุ้ง มีไฟฟ้า พลังคือเต่า stun ไว้ อ๋อบ้าเป็นตัวนี้ด้วย เป็นหนึ่งใน เพื่อนร่วมกิวนะครับตัวผู้หญิงอยู่นี่เรียบร้อยครับพุ่ม โคตรแรง
最強のギルドを作る。誰にも舐められねえ史上最強のギルドだ。
แล้วได้ชิ้นส่วนมา5ไปต่ออีกเกมแล้วกันอันนี้จะได้เป็น10ชิ้นส่วนนะ ก็แนะนำเหมือนเดิมนะ ไปครับ ยิงไปเลยนี่โอ้โหสตันไปนะ ต่อยธรรมดาก็ดูรุนแรงขึ้นนะครับ ก็ตู้นี้กว่ามันจะมาก็นานพอสมควรนะ โอเคบอลมาละ โอ้ม เหมือนบอสจะใช้ skill แบบมาเพิ่มเลือดนะ โอเคเราต้องระวังนะ ชกไปละ เรียบร้อยครับ
最強のギルドを作る。誰にも舐められねえ史上最強のギルドだ。
นะได้มา10 อัน ด้านต่อไปก็ใช้ทีมของเราในการลงเล่นนะ มันจะจำกัดเวลานะครับ ก็แล้วแต่ดันเลยนะ อันนี้ก็ต้องรอ2-1ก็คืออันนี้ แต่ว่าก็มีเวลาอยู่ข้างบนนะครับลองดูได้ อันนี้ก็เล่นไม่ได้นะครับ แล้วก็มีเวลาจำกัดอยู่ประมาณ2 อาทิตย์นะครับสำหรับ ตัวนี้นะลักซัสนะ ไม่รู้ชื่อผมพูดผิดไปหรือเปล่านะครับตอนช่วงแรก อาจจะพูดกิลดาไปหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวเราไปดูการสุ่มแล้วกันนะ อยู่ตรงนี้ โอเค ตัวของมาคารอฟนี่ผม4 ดาวแล้วนะครับ คือผมไปเปิดตู้ธรรมดาแล้วมันได้มาคารอฟมาแบบเบิ้ลๆนะ มันก็ดีนะครับ ได้2 ตัวแบบ30นะ อันนี้มีสุ่มนะเปิดเกลือไปก่อนเลยนะครับ มา อันนี้ใช้เพชรซื้อแล้วนะ ดูดีจะได้ไหม ถ้าได้เลยก็ดีนะ
私の名は
โอเคครับไม่มานะครับ เรียบร้อยคือ ตอนนี้เหลือ3,900อ่ะ ลองสุ่มอีกสักทีนึง
男なら
ไม่มานะครับ เอาตรงๆนะ ให้ได้ตัวละครก่อนแล้วค่อยมาสุ่มนะ น่าจะคุ้มกว่านะ อันนี้ก็ได้ เก็บมาหน่อยก็ดีนะ ต้องใช้อีก 2,200 เลย ไม่พอนะ ส่วนนี้ก็เป็นกิจกรรมใหม่นะครับ เป็นตู้สุ่มใหม่นั่นแหละ ก็อันนี้เพิ่มการ drop ของระดับสีแดงนะ เป็นที่สวมใส่มา เดี๋ยวเปิดเลยแล้วกันนะ มี10 ใบพอดีเลย โอเคครับ อย่างนี้เกลือนะ ก็ได้เป็นระดับสีม่วงนะ อันนี้ผมสุ่มธรรมดาได้นะครับ ขาดอีกอันเดียวก็ใช้ไปซื้อเลย
楽しい
ดูดีได้ตัวดีๆป่ะ
どうなさいます？
โอ้โห เกลือ แล้วก็มีกิจกรรมอีกกิจกรรมนะครับ ก็อันนี้ เอลซ่านะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันดีกว่าครับ เนี่ยครับก็เป็นการเปลี่ยนชุดก่อนนะ นี่ไง โคตรเท่ น่าจะเป็นร่างสุดยอดของเอลซ่านะเพราะว่ามีลายชุดเกราะด้วยอาจจะมีไอ้สัญลักษณ์นี้ขึ้นมานะขออภัยแล้ว ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับโอเคก่อนจะเริ่มไปก็ไปดูตรงอีเวนต์นะ อีเวนต์ก็มีการล็อกอินนะครับตอนนี้ผมเล่นมา จะ1อาทิตย์แล้วแหละก็จะครบ7วันนะครับ ก็จะได้ของอันนี้มานะครับอันนี้เป็นตำรานะ เอาไว้เปิดใน กิจกรรมของเอลซ่านะอันนี้ก็เป็น quest นะก็มาทำกันได้ลูกแก้วนี้ก็เอาไปแลกของได้นะนี่ครับอยู่ในหน้านี้นะลูกแก้วถ้าเก็บถึง200ก็จะได้อุปกรณ์ในการสวมใส่นะระดับสีรุ้งนะน่าจะดีกว่านะน่าจะแรงกว่าสีแดงอีก แล้วก็มีอันเนี้ยที่สำคัญนะเป็นตัวเลือกมั้งผมก็แลกซื้อไปแล้วแหละ ก็เลือกมาคารอไปนะก็ใครที่ยังไม่ได้แลกก็ลองมาดูกันได้ตอนนี้ผมมีอยู่7อันนะครับมาซื้ออะไรดีอ่ะอันนี้ เพิ่มอีกอันหนึ่งเอาได้2อันโอเคหรือว่าเสียนี้600ใช่ไหม ซื้อ1อันนะ ซื้อเพิ่มนี่เราก็จะเอาตำรามาเปิดตรงนี้นะครับ ไป มันก็จะสุ่มของนะเนี่ย มันไม่แน่ใจว่าฟิกไว้คืออะไรเหมือนกันแต่ว่าถ้าเปิดถึง50ครั้งก็จะได้ตำราเพิ่มนะครับ นี่ถ้าเปิดไปเรื่อยๆก็จะได้ชิ้นส่วนนะครับแต่ก็ใช้เพจเยอะพอสมควรนะโอเคครับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม Fairy Tail นะก็เป็นการมาเปิดตู้ใหม่ของลักซัสแล้วกันนะครับแล้วก็เป็นการทดลองเล่นนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่นะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยได้นะใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์กันมาได้ผมจะพยายามตอบนะครับโอเคเจอกัน